ทุกคนรู้จักเกมดูทีวอลไหมครับทุกคน มันคือเกมที่แบบมันเป็นเกมเขาเรียกว่าคนสามมิตินะ นะครับ skin ผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยว เราจะเปิด
ถ้าคุณกำลังเบื่อๆอยู่
ว้าว มาดูนะครับมาเฮ้ยผมได้ใหม่ว่ะ กดตรงนี้
วิ่งวิ่ง
โอเคมา มามาใส่หมวกเฮ้ยมันมันคนละหมวกละหมวกอันนี้อยู่เลย
กันสิตูด
ไหนว่าหมวกผมได้ไหมอ่ะ หมวกนกมันอ้อยอันนี้มันแว่นนี่นะหมวก หมวกต้องเป็นนี่ไง หมวกตุ๊กตาหิมะใช่ไหมนี่ไงผมได้มาแล้ว มา นี่คำพูดของผมก็จะเป็นอย่างนี้เลย
You are noob. You are noob.
คุณ คือกาก หรือเปล่าวะไปไปไปเล่นแมปเอามาอันแมปอันนี้ ไม่มีทีม เอาแบบไม่มีทีมนะ อาวุธปืนผมก็จะมีประมาณนี้เลย
เร็ว
เอ เค แล้วก็อันปืนสั้น ไปแล้วก็ไปเล่นกันเลยนะ
เจ็บปากกู
เออเล่นในแมปนี้แหละแปดคน สตาร์ทเข้าไป ทุกคนรู้จักไอเกมนี้ไหมเกม Dude Keep War นะครับ
โยนโยน
มันคือเกม Dude Keep War สุดโหด เอาเสียงลงก่อน ทำไม อีกอย่างภาพสมจริงเฮ้ยอะไร ว้าวแช่ไอหัวกล่อง หรือว่าแก้แค้นหน่อย ยิง ยิงมันยิงมันยิงมันอย่า โอ้ยหัวกล่องอีกแล้ว ทำไมโหดจังวะต้องอย่างนี้ต้อง ต้องเจอ ผมขยับไม่ได้ หยุดหยุดหยุดมันบั๊กนิดนึง หยุดไหมหยุดไหมหยุดไหมโอเค บอกให้มันหยุดก็ไม่หยุดเนาะ
No.
มา ไป จบไป
No. I'm in trouble.
ตายตายตายหัวกอง ตาย
I'm in trouble.
ตายหัวกองมานี่ดิ อยู่ไหนแล้ววะ มันอยู่ไหนแล้ววะ ตายให้หัวกล่อง เสียงลงก่อนอุ้ยโว้ ไม่ต้องเกรงแล้ว มันอยู่ไหนกันแล้วนะ ให้ยิงซะดีๆโย้ยหัวกล่อง แก้แค้นแกจะจะแก้แค้นแก ไปไหนอีกแล้ววะ มันฆ่ากูได้ไงวะ ระเบิดมึงนะขอระเบิดมึงหน่อยดิ ขอระเบิดมึงหน่อยดิ ขอโทษนะครับที่พูดคำหยาบอุ้ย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  ไป
Target destroyed. Target destroyed.
ยิงไข่ ผมบอกเลยเมื่อกี้ผมยิงไข่ ต้องหลบอยู่ในบ้านบ้านนี้แหละ นี่มันอยู่นี่นี่ไงกูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้วไปไหน จะไปไหน
Target destroyed.
มา
Target destroyed.
โอ้เช็ด ไอใส่เสื้อฟ้าๆแล้วก็หัวโล้นใช่ไหม
Target destroyed. Destroyed.
ตายพร้อมกัน ทุกคนผมบอกเลยเอาเสียงลงก่อน เอาเสียงลงก่อนนะครับทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงผมไหม ผมเล่นเกมดูทีฟวออยู่ ดูทีฟวอฟังไหมนี่ดูดดออูทอดูทออีวอทีฟวออวอดูทีฟวอ โย้ยตายตายตาย แมงเอ้ย มานี่ มาให้ฉันยิงแกดิแกอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนทุกคน โหดกว่าอีกผมโหดกว่า เย้ เย้มันคืออะไรวะ
Power bank ก็หมดไม่มีหัวชาร์จขนาดก็ใหญ่ชาร์จก็
เมื่อกี้ผมแพ้หรือมันแพ้วะน่าจะผมแพ้นะ มามาปรับแต่งอะไรเพิ่มอีกอาวุธปืนใช่ไหม ทีนี้ผมจะเอาเป็นปืนอ่า อาร์ พี จี ได้ไหม
เปลี่ยนบันไดธรรมดาให้
ไปดูวิดีโอเอาอาร์พีจี
ซี่โคใช้กันค่ะ
นะ
นี่คือโคมไฟเซนเซอร์
ผมจะยิงมันปังเลยผมเครียดแค้น
บนวัสดุเป็นพลาสติก เราเลือกสี ก็จะเข้ากับสี
มานะครับทุกคนไป ไปเล่นกันเลย เอาแมปเดิมนี่แหละ เอาแมปนี้บ้างนะ ทีนี้ผมจะไม่ผมจะโคตรโหด อันนี้เป็นเซิร์ฟเอเชียหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่เนี่ยผมมีบาซูก้า ว่ะบาซูก้าว่ะ
เอ๊ะรู้ว่ามันจริง
บาซูก้าไว้ยิง
ถ่ายรูปลงนะ
ตอนฉุกเฉินนะ
เอาบัสก้ามาจากไหน
ไม่ใช่ปืนเรา วาด
เอาบัสก้ามาจากไหน
ไม่ตายอีก แม่งมันตาม
เอา เอาแม่ไปส่งมือ กลายเป็นกาซานเร็วกาซิน
แม่งบาซูก้าหมด
มาเร็ว เรา ได้เร็ว
มันโยนระเบิดมา
เร็วกาซินดา
เอาเช็ด
ดูแลซินดาวันเร็วโด ทำ
นั่นใช่ไหม
คนดี เอ้วันเล่นทำดูเราเป็นกาซาทำดู
ไป
กาซินดาวันมาดูโด ได้สลิม
ทำไมเซิร์ฟนี้โหดจังวะ
ต้องอยากแบบนั้นมันเร็วจัง
เซิร์ฟนี้โหดจังเลย
ไม่รู้เออ ไหวแก
ผมจะเฝ้า ไอ้ดำ ไอ้ดำ นู่นใช่ไหมไอ้ดำน่ะ ไอ้ดำ โอ้ ชนะ ไอ้ดำว่ะ แต่ว่าผมโดนคนอื่นยิง แม่งมันเป็นเพื่อนไอ้ดำนึก
Target destroyed.
ก็ตายพร้อมกัน ไอ้ ไส้กรอกอีสาน
เอ๊
Destroyed.
เร็ว ไอ้ไหนเล่นระเบิด ไอ้ไหนเล่นระเบิด แม่ง อาร์ พี จี ผมหมดอีกแล้ว ไอ้ดำ ไอ้นี่มันเอาแฉลงมาฟาดผมเอ้ยไม่ใช่มันคือไม้ตี ไอ้ดำ ไอ้ดำผมจะไปแก้แค้นมัน ไอ้นี่คือใครวะยิง